แต่มาใน 3 ปีหลังเนี่ยปัญหาที่เราไม่เคยคิดมาก่อนก็คือปัญหาโลกร้อนเนี่ยทำให้หญ้าทะเลเนี่ยหายไปหมดเลยพอหายไปเยอะไปเลยเนี่ยพยูนเหล่านั้นเนี่ยก็เลยไม่สามารถที่จะอย่างที่บอกพยูนกินหญ้าทะเลเป็นอาหารหลักเพราะฉะนั้นปัญหามันก็เลยต่อเนื่องมาว่าไม่มีหญ้ากินพยูนก็เลยตายซึ่งเยอะมาก1
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
ใน 3ของพยูนเราตายหมดภายใน2 ปี
รายการ JS100 ในวันนี้นะคะเรามาติดตามกันค่ะเรื่องของระบบนิเวศค่ะแต่ว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของพะยูนซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะซึ่งเราก็คงได้ยินข่าวกันใช่ไหมคะว่าจำนวนพะยูนที่ตายไปนะคะเป็นจำนวนมากค่ะเรียกได้ว่าเข้าสู่ในช่วงของวิกฤตของพะยูนค่ะเป็นเพราะว่านะคะหญ้าทะเลซึ่งเป็นอาหารของพะยูนนั้นลดน้อยลงไปด้วยเช่นเดียวกันค่ะนะคะ แล้วก็ในวันนี้นะคะคนก็คงจะสงสัยใช่ไหมคะว่าอ้าวแล้วพะยูนนั้นมีความสำคัญกับระบบนิเวศยังไงบ้างทำไมเราถึงต้องเดือดร้อนกันว่าพะยูนที่ตายไปนะคะซึ่งในวันนี้ค่ะก็มาคุยกันค่ะกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธร ธำรงนาวาสวัสดิ์ค่ะซึ่งอาจารย์เป็นรองคณบดีคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ธรคะในขณะนี้เดี๋ยวเรามาอันนี้ก่อนดีกว่านะคะว่า พะยูนเนี่ยมันมีความสำคัญต่อระบบนิเวศยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
คือจริงๆเนี่ยพยูนเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะครับแล้วก็เป็นสัตว์ที่กินหญ้าทะเลเป็นอาหารหลักเพราะฉะนั้นพยูนเมื่อพูดถึงพยูนเนี่ยเราจะพูดถึงระบบนิเวศแหล่งหญ้าทะเลควบคู่กันไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็พยูนเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์หายากเป็นสัตว์เรียกว่า มีอยู่ไม่กี่ที่ในโลกแล้วก็ถือว่าเป็นตัวแทนของระบบนิเวศหญ้าทะเลถ้าเกิดถามว่าสำคัญต่อระบบนิเวศยังไงก็คือมันเป็นตัวกินหญ้าแล้วก็เป็นสิ่งมีชีวิตหลักเหมือนกับช้างอยู่ในป่าพยูนก็สำคัญต่อหญ้าทะเลเช่นกันนะครับแต่ถ้าเกิดพูดถึงในเรื่องของประโยชน์ต่อมนุษย์เนี่ยเราก็พูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยว
ค่ะ ค่ะ
ชมพยูนเรื่องอะไรต่างๆรวมถึงในเรื่องของการประมงซึ่ง ระยะหลังเนี่ยในโลกเนี่ยเขาค่อนข้างให้ความสำคัญมากต่อการประมงที่ไม่ทำร้ายสัตว์หายาก ที่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมเช่นพยูนโลมาถ้าเกิดเรายังไม่สามารถที่จะดูแลพยูนได้เราก็จะส่งออกไม่ได้ เช่นส่งออกอเมริกาไม่ได้ผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำในอเมริกาก็หลายร้อยล้านบาทอะไรประมาณอย่างนั้นเพราะฉะนั้นมันก็มีความสำคัญในหลายแง่มุมครับ
ค่ะ มค่ะ แล้วที่ว่าในขณะนี้นะคะจำนวนพะยูนที่มันเริ่มลดน้อยลงจนเรียกได้ว่ามันเข้าสู่ภาวะวิกฤตไหมคะอาจารย์กับจำนวนพะยูนณขณะนี้อะค่ะ
ใช้คำว่า วิกฤตอย่างยิ่งยวดได้เลยนะครับ เพราะว่าในอดีตเนี่ยจำนวนพยูนของเราเนี่ยตั้งแต่เริ่มสำรวจกันมาเมื่อ 40 ปีที่แล้วเนี่ยพยูนเราก็มีหลักร้อยตัวแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
เรามีแผนเรามีมาเรียมซึ่งเป็นพยูนน้อยนะฮะที่หลายคนก็อาจจะจำกันได้ดี พอมาเรียมตายไปเพราะขยะเนี่ยก็เลยมีโครงการมีแผนพยูนแห่งชาตินะฮะ ซึ่งเป้าหมายก็คือจะทำให้มีพยูนในประเทศไทยเนี่ย300 ตัวแล้วแต่ละปีเนี่ยตั้งแต่มีแผนพยูนแห่งชาติก็มีพยูนเพิ่มขึ้นปีละ7ตัว7ตัวแต่มาใน 3 ปีหลังเนี่ยโอ้โหมันรุนแรงมากเพราะว่าปัญหาที่เราไม่เคยคิดมาก่อน
ค่ะ อื ม
นะฮะก็คือปัญหาโลกร้อนเนี่ยทำให้หญ้าทะเลเนี่ยหายไปหมดเลย
ค่ะ
มันไม่ได้หมดทีละ10
อืม
ไร่100 ไร่หมดไป 3-4 หมื่นไร่ ในแหล่งหญ้าทะเลในจังหวัดตรังทั้งหมดกระบี่ไล่มาจนถึงภูเก็ตเนี่ยมันหายไปเลยนะครับพอหายไปเยอะไปเลยเนี่ยพยูนเหล่านั้นเนี่ยก็เลยไม่สามารถที่จะอย่างที่บอกพยูนกินหญ้าทะเลเป็นอาหารหลักกินสาหร่ายได้แต่ไม่สามารถดำรงชีวิตได้เฉพาะกินสาหร่ายต้องกินหญ้าด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นปัญหามันก็เลยต่อเนื่องมาว่าไม่มีหญ้ากินพยูนก็เลยตายปี66เนี่ยพยูนตายไป40ตัวปี67หรือปีที่แล้วตายไป44ตัว2ปีรวมกันตายไป84ตัวซึ่งเยอะมาก1
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ใน 3ของพยูนเราตายหมดภายใน2ปีแล้วก็พอปีนี้มาถึงวันนี้เนี่ย
เพราะว่าขาดอาหาร ค่ะ
เพราะไม่มีหญ้า เพราะไม่มีหญ้ากินเพราะหญ้ากินมี2อย่างอย่างแรกคือพวกที่อยู่ที่เดิมที่ตรังไม่มีหญ้ากินพอไม่มีหญ้ากินก็อดตายป่วยตายอีกกลุ่มหนึ่งก็หนีว่ายหนีขึ้นไปเรื่อยที่กระบี่ที่ภูเก็ตโดนเรือชนบ้างโดนเครื่องมือประมงบ้างเพราะว่าแถวนั้นก็ไม่เคยมีพยูนเยอะแยะแถวภูเก็ตเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
มันมีเขาไม่มีพยูนเพราะฉะนั้นเขาทำกิจกรรมเหมือนเดิมจู่ๆเอาพยูนโยนโครมก็เหมือนกับคนต่างจังหวัดที่ไม่เคยข้ามถนนวิภาวดีหรือถนนสุขุมวิทให้ไปข้ามถนนโอ้โหมันก็อย่างนั้นนะพยูนเขาก็ไม่รู้ว่าตรงไหนที่เรือวิ่งเร็วตรงไหนชาวประมงเองก็ไม่รู้แม้กระทั่งเรือท่องเที่ยวเองก็ไม่รู้มันไม่มีใครรู้อะไรกันเลยเพราะฉะนั้นมันก็โดนเรือชนตายไปตั้งหลายตัวแล้วก็ติดเครื่องมือประมงทั้งที่เขาไม่ต้องการจะล่านะฮะแล้วเขาทำประมงอย่างเดิมพยูนกลายเป็นว่าเข้ามาในที่ที่ไม่มีใครคุ้นเคยนะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดปัญหามากมายก็น่าจะสัก100ตัวแล้วก็ยังมีอพยพหายหรือตายโดยที่เราไม่ทราบอีกเพราะงั้นปริมาณพยูนในปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
น่าจะเหลือไม่1 ใน 3ของเมื่อ3 ปีก่อน เรากำลังคุยกันเกือบ300ตัวนะฮะ
อืม
ณปัจจุบันเราน่าเหลือตั้ง
ค่ะ
70-80 ตัว
อืมค่ะ ซึ่งหญ้าทะเลที่ภูเก็ตมีอยู่ณตรงนี้มันก็น่าจะไม่เพียงพอกับจำนวนที่ลดเหลืออยู่ในจำนวนพะยูนที่อยู่ในขณะนี้ด้วยไม่สมดุลกัน
ไม่สมดุลครับในภูเก็ตนี่ที่นี่คือภูเก็ตและอ่าวพังงานะฮะก็มีเกาะยักษ์
ค่ะ ค่ะ
บางที่ก็หมดไปเลยยกตัวอย่างหาดบางขวัญมีอยู่50ไร่พยูนมากินได้สัก2
ค่ะ
เดือนหมดเพี้ยนไม่เหลือเลยพยูนก็หนีออกไปจากหาดบางขวัญและขณะที่ภูเก็ตก็มีพยูนที่เราสำรวจแล้วก็ดูว่ามันกำลังผอมมากคือตัวมันลีบเลยอ่ะเหมือนจิ้งจก
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ผอมๆหัวโตตัวลีบซึ่งไม่ใช่เป็นลักษณะพยูนพวกนั้นก็ยังว่ายน้ำอยู่นะฮะ
อ๋อ
แล้วก็มีพวกป่วยไม่มีแรงเพลียงเกาะเนี่ยก็มีอยู่เพราะฉะนั้นก็แสดงให้เห็นว่าภูเก็ตก็เลี้ยงไม่พออ่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตอนนี้มีพยูนสู้กันด้วยเพราะมันแย่งอาหารกัน
ค่ะ อืม ค่ะ แย่งอาหารอ๋อ
แย่งพื้นที่กัน เพราะฉะนั้นพยูนที่ภูเก็ตก็จะลดลงเรื่อยๆจนถึงจำนวนหนึ่งที่
ค่ะ
พอดีกับหญ้าเพราะฉะนั้นเราก็ยังคิดว่าพยูนจะตายต่อไปจนกว่าจะอยู่สมดุลกับหญ้า ซึ่งอันนั้นอาจจะเหลือแค่10ตัวก็ได้นะ
อือฮึ แล้วขณะเดียวกันคือหญ้าทะเลที่ตรังเองเนี่ยมันก็ไม่มีจำนวนเพิ่มขึ้นเลยจากที่โลกร้อนแล้วก็หญ้าตายไป
ไม่มีวี่แววเลยฮะเราสำรวจตลอดนะฮะกรมทรัพยากรทางทะเลก็สำรวจตลอดเพราะฉะนั้นตอนนี้นะบอกได้เลยว่าไม่มีวี่แววเลยไม่ว่าจะเป็นตรังกระบี่
ค่ะ
หรือเข้ามาในพังงาเองก็ไม่มีวี่แววที่ยังพอเหลืออยู่ก็คือแถวระนอง
ค่ะ
ซึ่งไกลออกไปมากพยูนคงต้องใช้พลังงานสูงในการว่ายไปจากภูเก็ตไปถึงระนองที่ผ่านทะเลเขาหลักอะไรอย่างเงี้ยไปได้นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้สถานการณ์โลกร้อนที่กระทำต่อหญ้าทะเลไม่ใช่เฉพาะฝั่งอันดามันฝั่งอ่าวไทยเองเช่นตราด
ค่ะ
จังหวัดเกาะหมากเกาะกระดาษเพิ่งไปมาเนี่ยก็ไม่มีวี่แววว่าจะฟื้นเพราะฉะนั้นณตอนนี้ไม่เห็นวี่แววใดๆที่จะรู้สึกว่าหญ้าทะเลจะฟื้นขึ้นจากภาวะเมื่อปี2ปีที่ตายมา
ค่ะ ค่ะ แล้วอย่างงี้ทำยังไงต่อดีอะคะอาจารย์ว่า ในเมื่อหญ้ามันก็ไม่มีอาหารไม่มีพะยูนก็ผอมผอมแล้วก็ไม่มีแรง
คือเรา มันแยกเป็น2เรื่องนะฮะต้องแยกเป็น2เรื่องเรื่องแรกก็คือเรื่องที่จะฟื้นฟูแหล่งหญ้าทะเลเพราะหญ้าทะเลไม่สำคัญเฉพาะพยูนที่ทำมาหากินของพี่น้องชาวประมงสัตว์น้ำอีกมหาศาลอันนั้นคือการฟื้นฟูแหล่งหญ้าทะเลในธรรมชาติซึ่งการฟื้นฟูในธรรมชาตินะตอนนี้เนี่ยที่คณะประมงเรามีหน่วยวิจัยหญ้าทะเลต้านโลกร้อนขึ้นมาโดยเฉพาะนะฮะผมตั้งมาเมื่อเกือบ5ปีก่อนว่าผมรู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดสถานการณ์นี้หน่วยก็มีอาจารย์หลายท่านช่วยกันทำงานนักวิจัยเพียบนะฮะเรามีศูนย์อยู่มีสถานีอยู่ต่างๆเช่นโรงเพาะหญ้าของเราตั้งอยู่ที่ศรีราชาเรามีบ่อสต็อกแม่ต้นพันธุ์อยู่ที่ประจวบเรามี
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แปลง เป็นโอเอซิสหญ้าทะเลอยู่ที่กระบี่เราพบว่าแปลงที่เราทำคอกใหญ่ๆเนี่ยแล้วก็มีหญ้าแล้วก็เลี้ยงปลิงควบคู่ไปด้วยเนี่ยปรากฏว่าพวกนั้นรอดหมดรอบๆนี้ตายหมดเลยไอ้พวกนั้นยาวเป็นเมตรเลย
ค่ะ อืม <chuckles> ค่ะ
แต่ปัญหาก็คือ ไร่หนึ่งเนี่ยทำแปลงไร่หนึ่งล้อมคอกเนี่ยใช้เงิน 400,000
มันปลูกยากยังไงคะอาจารย์มันมีความยาก
มันปัญหาก็คือว่าพอหญ้ามันลดลงมากเนี่ยคราวนี้มันก็วนกลับมาเพราะว่าไอ้สัตว์ที่เคยกินหญ้าอย่างเต่าทะเลหรือแม้กระทั่งพยูนเองเนี่ย
ค่ะ
มันก็กินแหลกแล้วตอนนี้เพราะงั้นหญ้างอกขึ้นมาหน่อยก็กินไปเลย มันไม่สมดุลเหมือนเดิมอ่ะถ้าเกิดมันเป็นหญ้าสมบูรณ์มันก็กินหน่อยเดียวก็ยังเหลือหญ้าที่มันงอกทดแทนวนเป็นวงกลมแต่พอหญ้าไม่สมบูรณ์เนี่ยไอ้แหล่งที่สมบูรณ์ที่เหลืออยู่หน่อยเดียวเพิ่งโตได้ก็โดนกินแล้ว
อ๋อ ค่ะ
เข้าใจใช่ไหมฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นพอสมดุลระบบนิเวศมันเจ๊งเนี่ยทุกอย่างเจ๊งเรียงกระจายหมดเลยว่ามันยิงกันไปยิงกันมาเพราะฉะนั้นตอนนี้หญ้าก็ไม่ฟื้นเพราะพยูนก็มากินหญ้าเต่าก็มากินหญ้าแล้วโลกร้อนก็ยังส่งผลกระทบอยู่เราก็เลยต้องสร้างเป็นแปลงกันเต่าพยูนกันเต่าเข้ามาแล้วก็ปรากฏว่าหญ้าก็โตดีเพราะว่า
ค่ะ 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 อ๋อ
ยังมีช่วงเวลาที่ให้เขาฟื้นตัวขึ้นมาแต่ปัญหาก็คือว่าราคามันแพงมากนั่นคือข้อแรกเราเอาไปครอบหญ้า
ค่ะ อืม
ครอบไปพวกที่เหลือแต่ตอเนี่ยครอบกันเต่าเข้ากันปลากินกันพยูนกินเนี่ยก็ปรากฏงอกดีแต่ก็
ค่ะ
ถ้าเกิดถามว่าได้กี่พื้นที่เท่าไหร่ก็ 0.01% ของพื้นที่ทั้งหมด
อืม
ประมาณนั้น
น้อยมากน้อย
เพราะว่า ผมก็ถึงบอกมันไม่ได้หายไปพันร้อยไร่พันไร่มันหายทั้งจังหวัดไม่ใช่จังหวัดเดียวสายจังหวัด
ค่ะ
30,000 ไร่อย่างเงี้ยแล้วจะไปทำยังไงนะเพราะฉะนั้นตรงนั้นเราก็ทำได้เป็นจุดๆไปนะฮะขณะเดียวกันนั้นก็คือโครงการฟื้นฟูแล้วก็ยังมีโครงการฟื้นฟูซึ่งจริงๆแล้วก็มีทั้งบางจากมีทั้งปตท.สผ.ทั้ง
อืม ค่ะ
ที่ทำกับพวกเรามาตลอดหลายปีแล้วนะครับที่
ค่ะ
โมคอมาก็ทำอยู่นะครับ ในขณะเดียวกันอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นโครงการปลูกหญ้าเลี้ยงพยูนนั้นแยกออกไปอีกโครงการหนึ่งเลยไอ้ฟื้นฟูหญ้าเราก็พยายามทำต่อไประบบนิเวศอีกอันหนึ่งก็คือเลี้ยงพยูนพยูนนี่ก็มีมาม่ามาช่วยนะครับก็คือเราก็มีบ่อเลี้ยงบ่อหญ้าเลยที่สมุทรสงครามสถานีวิจัยของคณะประมงอีกเช่นกันนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็ปลูกหญ้าแล้วก็ส่งไปเลี้ยงพยูนหลายร้อยกิโลแล้วแต่ตอนนี้มันก็ไม่ค่อยพอเราก็เลยกำลังอยู่ในช่วงขยายบ่อเพราะงั้นสรุปได้ง่ายๆเนี่ยเกษตรของเราเนี่ยทุ่มเต็มที่แล้วมีทั้งแลบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่ออยู่ที่บางเขนมีทั้งโรงเพาะหญ้าอยู่ที่ศรีราชามีบ่ออนุบาลหญ้าอยู่ที่ประจวบ
อืม
มีแปลงหญ้าอยู่ที่กระบี่แล้วก็มี บ่อเลี้ยงบ่อเพาะหญ้าเลี้ยงพยูนโดยเฉพาะอยู่ที่สมุทรสงคราม5แห่ง ทำเต็มที่แล้วแล้วก็มีทั้งมาม่าบางจากแล้วก็ปตท.สผ.ช่วยสนับสนุน
อืม ค่ะ ค่ะแล้วตรงนี้ประชาชนเนี่ยสามารถช่วยในเรื่องของโครงการตรงนี้ได้ยังไงบ้างไหมคะอาจารย์ประชาชนจะช่วยกันสนับสนุน เรื่องของโครงการเพาะ
ประชาชนก็ช่วยได้เยอะนะฮะเพราะว่าผมบางทีผมก็ไม่มีตังค์เพราะผมควักกระเป๋าตัวตังค์ตัวเองจนไม่เหลือแล้วก็ขายเสื้อก็มีคนซื้อเสื้อตั้งเยอะแยะนะฮะเป็นช่วงๆแล้วแต่เรารับบริจาคไม่ได้นะฮะเพราะว่าอย่างที่ทราบก็คือ
ค่ะ อ๋อ
การรับบริจาคมันยุ่งยากมากแล้วผมจะโดนจับด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเราต้องขายของเอาแล้วก็เอาเงินกำไรจากการขายเสื้อขายอะไรพวกนี้เนี่ยเอามาทำโครงการซึ่งหลายโครงการก็อย่างแปลงที่เกษตรแปลงที่กระบี่เนี่ยใช้เงินเสื้อกันหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ที่ส่ง
อืม
ของไปเลี้ยงอาหารเป็นหญ้าไปเลี้ยงพยูนเนี่ยมาม่าช่วยทำบ่อแต่ไอ้ค่าส่งเนี่ยก็เอาเงินขายเสื้อมา เพราะงั้นเนี่ยก็
ค่ะ
ซื้อเสื้ออาจารย์ธร ส่วนคนอื่นก็ส่วนอย่างอื่นเนี่ยผมก็บอกว่าก็พูดกันตรงๆก็ลดโลกร้อนอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดถามว่าทุกคนลดโลกร้อนนะตอนนี้เนี่ยแล้วหญ้าจะฟื้นเมื่อไหร่ผมก็ตอบไม่ได้ เพราะว่าสถานการณ์ของเราเนี่ยมันเข้าขั้นโคม่าไปเรียบร้อยแล้ว
อืม อืมค่ะ แล้ว ต้นทุนในการที่ปลูกหญ้าทะเลคือไร่หนึ่ง400,000เนี่ยมันไม่สามารถที่จะ เหมือนกับว่าให้ต่ำลงได้ใช่ไหมคะอาจารย์
เดี๋ยวนะ 400,000นี่ไม่ใช่ปลูกหญ้านะฮะ400,000นี่สร้างคอก
ค่ะ
ดูแลหญ้านะ
อ๋อ
หญ้าข้างในเนี่ยไม่ได้ปลูกนะ
ค่ะ
แต่พอค่าสร้างคอกเฉยๆกับดูแลหญ้าเพราะว่าอย่าลืมเมื่อมีคนไปดูทุก
โอ้โฮ
4-5 วันงั้นก็เหลืองั้นตะกอนก็ติดหมดยางไม่ผ่านหรือดีไม่ดีโดน
อื ม
หายไปหมดทั้งแปลงช่วยกรุณาเข้าใจด้วยมันไม่ใช่เฉพาะค่าก่อสร้างมันค่าดูแลด้วย
<chuckles> อืม
แต่ก็คือเรื่องปลูกหญ้านี่ตอนนี้เราก็พยายามเต็มที่อยู่แล้วแต่มันปลูกบางทีเนี่ย มันตอนนี้นะตอนนี้เนี่ยปลูกในธรรมชาติก็ทำได้บางส่วนเท่านั้นเพราะว่าสภาพ แวดล้อมมันไม่ให้ฮะขนาดหญ้าธรรมชาติมันยังตายเลยแล้วหญ้าปลูกใหม่มันก็บางทีก็ตาย
ค่ะ อืม
เราก็ต้องปลูกในบ่อซึ่งโอกาสรอดให้ได้สัก
ค่ะ
2% ก็เก่งแล้ว แต่นี่เราทำได้ 1% จริงๆบอกได้เลยว่าจสร้อยกับอาจารย์ธรจะเจอกันอีกเยอะเลย
อืม
ถี่ขึ้นเรื่อยๆเพราะมองไปข้างหน้าเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นจากโลกร้อนเนี่ยมันจะส่งผลกระทบให้สภาพภูมิอากาศแปรปรวนนู่นนี่นั่นอีกเยอะแยะมากมายไม่ใช่เฉพาะระบบนิเวศหรือสัตว์หายากที่น่ารักที่จะได้รับผลกระทบเราเนี่ยนะครับกำลังจะโดนผลกระทบหนักขึ้นเรื่อยๆถี่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ณวันนี้เนี่ยการลดโลกร้อนเป็นทางออกทางหนึ่งที่จะช่วยลูกหลานเราแต่ไม่ได้ช่วยตัวเรา เพราะโลกมันจะร้อนขึ้นนะสิ่งที่เรากำลังทำคือทำเพื่อ50 ปีข้างหน้าณวันนี้เรากำลังจะต้องอีกอันหนึ่งที่ต้องทำควบคู่กันไปก็คือเรียนรู้เข้าใจแล้วหาทางเอาตัวรอดจากโลกร้อนวันนี้จากฝนที่จะตกมาจากไฟป่าจากฝุ่นจากสิ่งแวดล้อมอีกเยอะแยะมากมายมหาศาลเพราะฉะนั้น มันกลายเป็นว่าทำเพราะเราต้องเอาตัวรอดและสงสารตัวเราเองณวันนี้เพราะฉะนั้นยังไงก็ได้เจอกันอีกเยอะเลยครับ
ก็งั้นวันนี้นะคะเดี๋ยวขอนะคะให้อาจารย์ฉายภาพเท่านี้ก่อนนะคะแต่ก็คงต้องติดตามกันต่อไปเพื่อให้เห็นภาพปัญหาชัดๆว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะหญ้าทะเลพะยูนนะคะอันเนื่องมาจากโลกร้อนนั้นสถานการณ์นั้นจะรุนแรงมากน้อยแค่ไหนต่อไปอย่างไรนะคะเดี๋ยวคงได้ติดตามกันต่อค่ะนะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากเลยนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับ สวัสดีครับ
ปัญหาเรื่องโลกร้อนเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆนะคะไม่ใช่เรื่องที่เป็นนามธรรมอีกต่อไปค่ะมันเกี่ยวข้องโดยตรงกับทุกคนนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันค่ะทุกคนก็มีส่วนที่จะทำให้โลกนั้นเย็นลงได้นะคะกับการทำให้โลกร้อนลดลงนะคะอยู่ที่เราทุกคนค่ะ ติดตามรายการ JS100 Next ใน EP หน้านะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะ